อยุธยาเตรียมรับซอฟต์พาวเวอร์เมื่อลิซ่าblackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาล นุ่งผ้าซิ่นเช็คอินกรุงเก่าวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา แฟนๆกรี๊ดสนั่นโลกกันเลยทีเดียว แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากเนี้ยอยุธยาแตกแน่นอน เพราะน่าจะมีหลายคนไปเที่ยวตามรอยสาวลิซ่า เหมือนที่เธอเคยสร้างปรากฏการณ์ลูกชิ้นยืนกินให้โด่งดังไปไกลมาแล้ว หลายคนยังบอกอีกว่าลิซ่าเหมือนกับได้ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้ว โดยลิซ่าโพสต์ภาพลง IG ที่มีผู้ติดตามกว่า 94.5 ล้าน follow ด้วยแคปชั่นสั้นๆว่าอยุธยาไทย งานนี้แฟนคลับแห่คอมเมนต์ขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอยุธยาผ้าถุงจะขายดีอยุธยานักท่องเที่ยวพรึบแน่นอน โดยงานนี้ลิซ่าได้เดินทางไปที่วัดมหาธาตุภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก รวมทั้งโพสต์ภาพเศียรพระในต้นโพหนึ่งใน Unseen Thailand ที่ห้ามพลาด นอกจากนี้ลิซ่ายังโพสต์รูปวัดแม่นางปลื้มกับร้านขาวละออ ร้านอาหารที่ดัง ได้รับการแนะนำอยู่ในคู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทย โดยลิซ่าได้เลือกสวมเสื้อผ้าฝ้าย และนุ่งผ้าถุงฝ้ายมัดหมี่ย้อมครามที่เป็นเอกลักษณ์ของผ้าไทยอีกด้วยจ้า
ไม่พลาดทุกข่าวบันเทิง กดติดตาม กดกระดิ่ง ได้เลยจ้า กับข่าวดาราดัง